รอการยืนยันอย่างเป็นทางการ โอเล็กซานเดอร์ อูซิส แดเนียล ดูบอย โดยมีรายงานข่าวมาว่า จะมีการชกกันในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ที่ประเทศโปแลนด์ หลังจากที่การเจรจากันมานานสองนานในที่สุดก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้ว ว่าศึกบิ๊กไฟรุ่นเฮฟวีเวทระหว่างโอเล็กซานเดอร์ อูซิสกับทางแดเนียล ดูบอยจะเกิดขึ้นในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ ที่สนามสเตดิออนโบคาวในเมืองรอสคาฟประเทศโปแลนด์ ซึ่งช่วงดังกล่าวก็ถือเป็นช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองวันชาติของทางยูเครนพอดี สำหรับอูซิสนั้น นับตั้งแต่ได้แชมป์โลกของ WBA Super World IBF WBO และ IBO มาจากทางแอนโทนีโจชัว เมื่อปี 2021 อูซิสก็ป้องกันตำแหน่งไปแล้วครั้งหนึ่ง จากการชนะคะแนนแอนโทนีโจชัวในไฟท์รีแมตช์เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ซึ่งไฟท์ดังกล่าวก็ทำให้อูซิสได้เข็มขัดแชมป์โลกของเดอะริงมาเพิ่ม เดิมที่โอเล็กซานเดอร์ อูซิสมีแผนที่จะชกล้มแชมป์โลก 4 สถาบันหลักกับทางไทสันฟิลลี่ที่เป็นแชมป์โลกของ WBC แต่การเจรจายังหาข้อตกลงกันไม่ได้ ส่งผลให้อูซิสเลือกที่จะขานรับคำสั่งของ WBA ด้วยการมาชกรวมเข็มขัดกับทางแดเนียล ดูบอยที่เป็นแชมป์โลกเส้นปกติของ WBA ก่อน ซึ่งการเจรจาก็จบลงด้วยการที่ทีมของอูซิสชนะประมูลไป ด้วยจำนวนเงินที่สูงถึง 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 278 ล้านบาทเลยทีเดียวนั่นเอง